สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านสู่ช่องรักเกษตรบุรีรัมย์นะครับ สำหรับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมารับชมวิธีการชิงช่อดอกนะครับ หลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งองุ่นหรือว่าพรุนกิ่งองุ่นไปแล้วเนี่ย เราจะมีการชิงช่อดอกนะครับ เพื่อที่จะให้ได้ดอกมากที่สุดนะครับ การชิงช่อดอกก็จะเป็นการฉีดพ่นปุ๋ยทางกิ่งทางใบนะครับ ก็ตาองุ่นที่จะทำการพ่นชิงช่อดอกก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นตาที่ตุมๆบวมๆกำลังที่จะแตกตาออกมาเป็นใบนะครับ ลักษณะนี้นะครับทำการชิงช่อดอกได้เลยนะครับ ก็กิ่งองุ่นของผมก็วันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดแล้วนะครับ หลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งไปนะครับ ก็จะมีกิ่งตาที่เริ่มที่จะแตกออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ ตาลักษณะนี้นะครับกำลังบวมๆตุมๆขึ้นมาเนี่ย เราจะทำการชิงช่อดอกนะครับ โดยการฉีดปุ๋ยพ่นทางกิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกสูตรปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูก่อนนะครับ กิ่งที่ผมทำการตัดแต่งกิ่งไปนะครับ เมื่อวันที่สองตุลาคมนะครับ สำหรับตัวปุ๋ยที่ผมใช้นะครับ ก็จะมีอยู่สี่ตัวนะครับ ที่จะใช้ในการฉีดพ่นทางกิ่งนะครับ ตอนนี้เขายังไม่มีใบนะ ก็จะฉีดพ่นทางกิ่งเพื่อให้เขาซึมเข้าทางตาดอก เพื่อกระตุ้นให้เขาแตกตาดอกออกมานะครับ ตัวแรกก็จะเป็นน้ำตาลทางด่วนนะครับ ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ไม่ต้องจำกัดว่าต้องเป็นยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้นะครับ ก็สามารถซื้อมาใช้กันได้นะครับ ตัวแรกก็จะเป็นน้ำตาลทางด่วนนะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับ ที่ผมใช้ก็จะเป็นแคลเซียมโบรอนนะครับ ปริมาณการใช้ก็ลืมบอกน้ำตาลทางด่วนเนี่ยสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ แล้วก็แคลเซียมโบรอนก็สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรเหมือนกัน ตัวที่สามก็จะเป็นปุ๋ยสูตรสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับ ก็ใช้สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรเหมือนกัน ตัวสุดท้ายก็จะเป็นสาร ที่จะช่วยในการจับใบหรือว่าการช่วยให้พืชเนี่ยดูดซึมอาหารได้มากที่สุดนะครับ ผมก็จะใช้นะครับ ตัวที่สี่ เป็นสารที่ช่วยให้พืชเนี่ยดูดซึมอาหารเข้าไปกินได้ให้ได้เร็วได้มากที่สุดนะครับ ผมก็จะใช้สี่ตัวนี้นะครับผสมกัน ฉีดพ่นทางกิ่งนะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนกันได้นะครับ ไม่ไม่จำเป็นต้องสูตรปุ๋ยนี้นะครับ ผมก็กำลังทดลองอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาติดตามผลกันว่าจะได้จะได้ดอกเยอะหรือเปล่าสำหรับสูตรนี้นะครับ ก็จะผสมลงไปในน้ำนะครับ ในถังนี้นะครับ ถังนี้ผมก็ใช้น้ำยี่สิบลิตรนะครับ ก็จะผสมปุ๋ยสี่ตัวนี้เข้าไปด้วยกันนะครับ แล้วก็คนให้เขาละลายนะครับ เพื่อที่จะ ไปฉีดพ่นทางกิ่งทางใบนะครับ การใช้ปุ๋ยสูตรพวกนี้มันจะไปกระตุ้นการแตกตาดอกขององุ่นนะครับ สำหรับในช่วงที่มีอากาศแปรปรวนนะครับ หน้าฝนแบบนี้นะครับ เราต้องมีการใช้ตัวช่วยนะครับ เพื่อที่จะไปบล็อกยอดหรือว่าหยุดยอดไม่ให้ยอดเขาเจริญเติบโตได้ดีนะครับ เพราะว่าหน้าฝนเนี่ย มันจะมีไนโตรเจนสูงนะครับ เราต้องมีการไปกดยอดนะครับ ปุ๋ยพวกนี้จะไปกดยอดไม่ให้ยอดเขาเจริญเติบโต เร็วเกินไปนะครับ เขาจะคุมแล้วก็จะทำให้ดอกเนี่ยสมบูรณ์นะครับ ถ้าเราไม่ใช้พวกนี้เนี่ยถ้าเขาได้รับไนโตรเจนสูงเนี่ย ยอดเขาจะพุ่งเร็วมาก จากดอกที่จะได้เป็นดอกเป็นลูกเนี่ยมันก็จะกลายเป็นหนวดนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีตัวช่วยก็คือปุ๋ยพวกนี้แหละในการที่เราไปใช้ในการชิงช่อดอกขององุ่นนะครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามชมกันคลิปต่อไปนะครับ ว่าจะได้ช่อดอกเยอะหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะครับ เพราะว่าการทำองุ่นเนี่ยมันต้องมีการลุ้นแทบจะทุกขั้นตอนเลยนะครับ ว่า มันจะได้ดอกหรือเปล่าเลี้ยงกิ่งมาโตสวยงามแล้วมันจะได้หรือเปล่านะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ นำมาฉีดพ่นตามกิ่งนะครับ ให้เปียกให้ชุ่มเลยนะครับ เพื่อที่จะตัวยาของเราเนี่ยมันจะไปซึมซับตามตาองุ่นนะครับทำให้ องุ่นเนี่ยได้รับปุ๋ยนะครับ ก็จะฉีดพ่นให้เปียกๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีบางยอดที่แตกยอดออกมาแล้วนะครับ แต่ส่วนมากจะยังไม่แตกนะครับ ส่วนพันธุ์ เอส สี่สิบแปด นี่ เขาจะไม่ค่อย ที่จะ แตกยอดออกมานะครับ ตอนนี้เพราะว่า เขาน่าจะเป็นสายพันธุ์ที่ น่าจะออก ยอดอประมาณวัน สิบถึงสิบห้า วันนะครับ ถึงจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของสำหรับ เอส สี่สิบแปด ส่วนสายพันธุ์อนูต้ากับสายพันธุ์ ไซมัสคัสนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแตกยอดแตกตาออกมาแล้วนะครับ เห็นชัดเจนเลยว่ามีการ มีช่อดอก ไม่ใช่มีช่อดอก มี ยอดตุมๆออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ต้องรอลุ้นว่าจะได้ดอกเยอะแค่ไหนนะครับ หรือว่าจะไม่ได้ดอกเลยนะครับ ก็ต้องมารอดูรอติดตามชมตอนต่อไปนะครับ นี่ครับ ผมก็จะฉีดพ่นให้ ให้โดนทุก กิ่งเลยนะครับ เพื่อที่จะ ให้เขาได้รับปุ๋ยนะครับ เพื่อที่จะไปกระตุ้นการแตก ตาดอกออกมานะครับสำหรับปุ๋ยสูตรนี้จะเป็นการที่จะไปกระตุ้นตาดอก ปุ๋ยสูตรสี่สิบสี่เนี่ยมันจะไปกระตุ้นการแตกตาดอกนะครับทำให้ได้ดอกดีขึ้นนะครับสำหรับปุ๋ยสูตรนี้นะครับ ตอนนี้ก็ฉีดพ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เปียกชุ่มพอสมควรนะครับ ส่วนช่วงนี้ผมยังไม่ให้น้ำนะครับ เพราะว่า ผมให้น้ำไปเมื่อสามวันที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีความชื้นอยู่นะครับ ผมก็จะงดน้ำต่อไปนะครับ จนกว่าจะเห็นดอกเห็นช่อ สมบูรณ์นะครับ ผมก็จะถึงจะให้น้ำให้ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ให้นะครับ ทางดิน ให้น้ำแค่รอบเดียว คือหลังตัดแต่งประมาณ สามถึงสี่ วันให้น้ำแค่ครั้งเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ให้น้ำนะครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปก็มารอติดตามชมกันว่าจะได้ช่อดอกหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็พามา ดูวิธีการชิงช่อดอกสำหรับ องุ่นนะครับ หลังจากที่เราตัดแต่งไปก็มีการชิงช่อดอกนะครับ เพื่อที่จะให้ได้ ดอกมากกว่ายอดนะครับ <laughs> บางทีเนี่ยก็บางคนทำไปแล้วก็ได้แต่ดอกเอ้ยไม่ใช่ได้แต่ยอดนะไม่ได้ดอก นี่ครับ อันนี้คือสายพันธุ์ เอส สี่สิบแปด ที่เขาแตกยอดออกมาก่อนเพื่อนเลย ผมก็เห็นดอกแล้วนะครับ เห็นช่อดอกแล้ว เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ เห็นช่อดอกเล็กๆแล้วนะครับ ด้านบนคือช่อดอกนะครับ ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ ต้องรออีกประมาณ สามถึงสี่ วันถึงจะเห็นชัดเจนกว่านี้นะครับ ถึงจะเห็นยอดเยอะกว่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ช่องรักเกษตรบุรีรัมย์ก็พามาดูวิธีการชิงช่อดอกเพียงเท่านี้นะครับ ไว้ติดตามตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ